พาท่านผู้ชมมาดูการซ่อมแซมไฟฟ้าในโครงการชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA กันค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปทุมธานีนะคะ ได้ลงพื้นที่ชุมชนวัดตลาดใต้ จังหวัดปทุมธานี ลงมาช่วยซ่อมแซมระบบไฟฟ้าให้กับชาวบ้านฟรีเลยค่ะ นี่ค่ะทีมงานพร้อมนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมครับ โหหนักแน่นเลยนะคะ ซึ่งในทีมงานนี้นะคะท่านผู้ชมคะก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มีอาจารย์จากวิทยาลัยเทคนิคนะคะ แล้วก็รวมถึงหนึ่งตำบลหนึ่งช่างไฟฟ้า และนักศึกษาเป็นทีมในครั้งนี้เข้ามาช่วยชาวบ้านค่ะ คุณธีรศักดิ์ฤทธิ์จันทร์รองผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานเปิดโครงการ ชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณพื้นที่ชุมชนวัดตลาดเหนือและวัดตลาดใต้ มีการฝึกอบรมนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี และนำนักศึกษาที่ผ่านการฝึกอบรมมาร่วมดำเนินการ ตรวจเช็คระบบไฟฟ้า ติดตั้งอุปกรณ์ เมนเบรกเกอร์ อาร์ ซี ดี ระบบการต่อสายไฟลงดิน โดยมีวิศวกรและพนักงานช่างของ PEA ควบคุมงานทุกขั้นตอน
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดปทุมธานีได้ร่วมกับทาง หน่วยงานอาชีวะนะครับวิทยาลัยเทคนิคนะครับปทุมธานีแล้วก็ทางเทศบาลตำบลบางขะแยงแห่งนี้นะครับกิจกรรมเนี่ยเราจะมีสามวันนะครับได้มีการอบรมน้องๆนักศึกษาชั้นปวช ปวส ช่างไฟฟ้านะครับให้มีความรู้เกี่ยวกับการบริการประชาชนการซ่อมแซมนะครับระบบไฟฟ้าให้เกิดความปลอดภัยกับประชาชนซึ่งวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมภาคสนามจะมีการดำเนินการดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนแล้วก็ศาสนสถานนะครับเช่นวัดตลาดเหนือวัดตลาดใต้แล้วก็ชุมชนในพื้นที่นี้วันนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน
ในแต่ละบ้านที่เราไปสำรวจแล้วเราไปปรับเปลี่ยนให้เนี่ยอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
แต่ละบ้านที่เราไปสำรวจปรับเปลี่ยนให้ก็อาทิเช่นการเปลี่ยนปลั๊กที่ชำรุดทรุดโทรมอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆแผงเซอร์กิตเบรกเกอร์รวมทั้งสายไฟที่เสื่อมสภาพชำรุดทรุดโทรมเรามองแล้วว่าประชาชนจะใช้ไฟไม่ปลอดภัยนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนให้โดยไม่มีไม่ได้คิดมูลค่าใดๆครับ
คือทำให้ฟรีเลย
ถูกต้องครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับของจังหวัดปทุมธานีนะครับที่ได้เลือก สถานศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีนะครับเป็นสถานศึกษาที่ให้บริการกับพี่น้องประชาชนนะการฝึกทักษะของนักศึกษาในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่นะครับที่นักศึกษาจะต้องนำไปใช้ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้นักเรียนนักศึกษาของเทคนิคปทุมธานีมีโอกาสได้มีส่วนร่วมในสังคมในการ ให้การบริการเกี่ยวกับเกี่ยวกับความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน
ต้องขอขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีนะครับที่มีความห่วงใยประชากรของตำบลบางขะแยงของเรานะครับตำบลบางขะแยงของเราเนี่ยคือการไฟฟงไฟฟ้าเนี่ยบางบ้านอาจจะไม่มีเงินเก่าแล้วนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณการไฟฟ้านะครับที่มีการเปลี่ยนสายไฟแล้วก็ดูแล
มาที่ชุมชนกันบ้าง บ้านคุณลุงมีสภาพไฟฟ้าที่ไม่ปลอดภัยทั้งหลังค่ะ พี่มารุตคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยบ้านหลังนี้นี่คือมาทำอะไรให้เขาบ้างคะ
บ้านของคุณลุงเนี่ยซ่อมทั้งหลังครับ เนื่องจากว่าสภาพคัตเอาท์นะครับก็ไม่มีตัวเบรกเกอร์ตัดวงจรนะครับและสายมีจุดต่อนะครับสภาพเต้ารับชำรุดทรุดโทรมมากนะครับตลอดจนหลอดไฟทาง PEA ก็ได้ดำเนินการร้อยสาย ร้อยท่อนะครับแล้วก็ดำเนินการเปลี่ยนเต้ารับให้ใหม่นะครับเพื่อให้มีสภาพที่ใช้งานได้ดีนะครับปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับ
โอ้โหพี่มารุตคัดเอานั่นโซมมากเลยอะต้องเปลี่ยนไหม
อันนี้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับแล้วก็เราก็จะเปลี่ยนเป็นตู้นะครับเป็นตู้เบรกเกอร์นะครับตู้เบรกเกอร์ให้นะครับพร้อมมีตัวตัดวงจรนะครับ
ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอนครับ
เปลี่ยนให้คุณลุงทั้งหลังแบบนี้คือฟรีไหมคะ
ฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาปรับปรุงระบบไฟให้ทั้งหลังเลยรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับที่ได้ได้ทำปรับปรุงใหม่ทุกอย่างครับเพราะมันชำรุดทั่วหมดหมดทั้งหลังเลยครับ
จะปลอดภัยมากขึ้น
ดีครับปลอดภัยทุกอย่างเลยครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปัจจุบันมีนักศึกษาเข้าร่วมอบรมมากกว่า สามหมื่น คน มีครัวเรือนที่ได้รับประโยชน์มากกว่า หนึ่งล้านครัวเรือนค่ะ